ก็ทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เลี้ยงเหมือนเดิมครับ
ยังขายอยู่
ยังขายอยู่เหมือนเดิมพ่อแม่พันธุ์ก็ขายอยู่
ครับ ลดต้นทุนในการเลี้ยงหนูยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมก็ให้อาหารราคาถูกแล้ว ต้องให้มันโตไวครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้เอามาทำอบโอ่งหรือหนูเนื้ออย่างเงี้ยครับ
หนูเขาก็กินเนาะ
กินครับเขากินทุกอย่างพี่ขอให้เป็นอาหาร ไม่ว่าอาหารอะไรกินหมดครับ
ครับผม หนูก็จะ เห็นนะครับที่เห็นอยู่ในบ่อก็ตัวสวยๆนะครับขนก็ยังสวยเนาะ
ครับ ขนเลื่อมดีจังนะครับ
บ่าวอีสานขนานแท้นะครับ วันนี้ก็จะพาเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับ ก็จะมา ถามถึงข้อมูลนะครับว่าในขั้นตอนการเลี้ยงหนูมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการดูแลนะครับ แล้วก็การเลี้ยงต่างๆนะครับ ว่าธุรกิจหนูตอนนี้ไปได้ ถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเบิร์ดพิจิตรครับฟาร์มหนูนาหนูพุกใหญ่พิจิตรครับ
ครับผมเลี้ยงหนูมากี่ปีแล้วนะ
เลี้ยงหนูมา2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีกว่าเนาะ
ครับ
ก็คือตอนแรกก็เคยมาถ่ายแล้วเนาะ
ใช่ครับมาเคยมาถ่ายทีนึงนะครับ
ก็ตอนนั้นเริ่มเลี้ยงใหม่ๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ
ธุรกิจในการเลี้ยงหนูต่อยอดไปถึงไหนละ
ตอนนี้ต้องเพิ่มหนูอบโอ่งเข้ามาครับ
หนูอบโอ่งเนาะ
ครับ เพราะช่วงนี้มันเป็นโควิดพี่มันคนไม่ค่อยลงทุนครับเขาเก็บเงินกันไว้
ครับ ต่อยอดด้วยการขายหนูอบโอ่งนะครับเนาะ
ขายหนูอบโอ่งแล้วก็หนูเนื้อครับ
ครับ ก็จะขายอยู่หน้าฟาร์ม
หน้าฟาร์มเลยครับทางเข้า
ติดถนนใหญ่นะครับเนาะ
ติดถนนใหญ่ครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เลี้ยงเหมือนเดิมครับ
ยังขายอยู่
ยังขายอยู่เหมือนเดิมพ่อแม่พันธุ์ก็ขายอยู่
ครับ ตอนนี้เบิร์ดมีการลดต้นทุนในการเลี้ยงหนูยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมก็ให้อาหารงัวอยู่ครับ
อาหารวัว
ให้อาหารงัวที่ราคาถูกแล้ว ต้องให้มันโตไวครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้เอามาทำอบโอ่งหรือหนูเนื้ออย่างเงี้ยครับ
หนูเขาก็กินเนาะ
กินครับเขากินทุกอย่างพี่ขอให้เป็นอาหาร ไม่ว่าอาหารอะไรกินหมดครับ
ครับผม หนูก็จะ เห็นนะครับที่เห็นอยู่ในบ่อก็ตัวสวยๆนะครับขนก็ยังสวยเนาะ
ครับ ขนเลื่อมดีจังนะครับเหมือนอาหารหมูทั่วไปครับ
12%
ครับ
ลดต้นทุนได้เยอะไหมครับ
ลดต้นทุนได้เยอะเหมือนกันครับ
เนาะ
ตอนนี้อาหารหมูก็แพง400กว่าครับ
400 กว่า
อย่างถูกสุด อาหารงัวถูกสุดก็ที่นี่300
300
ก็ลดได้เยอะครับ
ลดได้เยอะเนาะ ก็คือ เลี้ยงแล้วก็เอาไปอบโอ่งด้วย
ใช่ครับ แล้วก็แปรรูป
แปรรูป
ขายหนูเนื้อส่ง
ขายหนูเนื้อ ล่าสุดไปส่ง มาจากที่ไหนครับลูกค้า
ล่าสุดไปส่งที่นาบัวครับเมื่อวานนี้
นาบัว เยอะไหมครับ
20 ชุดครับ
20 ชุดก็ถือว่า โอเคเนาะ
ครับ
พอได้ค่าหัวอาหารช่วงนี้
พอได้ค่าหัวอาหารครับ
ไอ้บ่อนี้คือหนูกี่เดือนครับเนี่ย
หนู3 เดือนครึ่งครับ
หนู3 เดือนครึ่ง
เดี๋ยวจะจับขึ้นมาให้ดูอีกทีครับ
หนูใหญ่ยังไงก็ใหญ่นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
หนูใหญ่ไม่ใหญ่ก็สังเกตที่โคนหางนะครับเพราะว่า น่าจะเท่านิ้วโป้งนะครับ
ขนยังสียังเหมือนเดิมอยู่ครับสวยเหมือนเดิม
เนาะสวยเหมือนเดิม ไม่มีแปรเปลี่ยนนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะให้อาหารหมู
อาหารงัวครับ
มี อาหารวัวถึงแม้ว่าจะมีการให้อาหารวัว
นะครับ ขนก็ยังเลื่อม
ครับยังสวยอยู่นะพี่เนาะ
ลูกก็ออกอยู่เหมือนเดิมครับ
ครับ
ให้อาหารงัวอย่างเดียวครับตอนนี้
ก็คือ ให้มานานหรือยังครับ
ให้มาประมาณ4 เดือนแล้วครับ
4 เดือน มีผลกระทบอะไรไหม
ไม่มีครับลูกออกเหมือนเดิมอ้วน
อ้วนเหมือนเดิม
ผ่าท้องมานี่ไขมันเต็มหลัง
หลังจากตอนแรกที่เราให้อาหารหมูเนาะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนมาให้อาหารวัว
ให้ อาหารหมูอยู่ตอนนั้นเบอร์ 12% ผ่าท้องมาก็ไขมันก็ไม่มีติดหลังนะครับ แต่ให้อาหารงัวมานี่ไขมันมีติดหลังหน่อยๆทำกินก็อร่อยอยู่นะ
ครับผม ก็เหมือนเดิมเนาะประสิทธิภาพ
ครับ เหมือนเดิมครับ
ก็ อยากให้ฝากนะครับถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะเลี้ยงลองแนะนำนะครับเผื่อมือใหม่เขาสนใจจริงๆ
ก็แนะนำมือใหม่ครับก่อนจะตัดสินใจอะไรก็ศึกษาก่อนครับหาตลาดให้ดีครับ แล้วค่อยลงทุนครับ ต้องดูด้วยว่า โควิดหรือเป็นโรคอะไรก็ช่างจะผ่านไปได้ไหม ถ้าเราผ่านได้ครั้งต่อไปเราก็ต้องผ่านไปได้เรื่อยๆครับ
ครับผม อันนี้ กี่เดือนนะพี่นะ
3 เดือนครึ่งครับ
3 เดือนครึ่งเนาะ พอพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับพ่อพันธุ์
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวเมียก็ยัง8 ขีด 7 ขีดก็มีนะพี่ นี่ตัวเมียครับ
อืม ตอนนี้ถึงแม้ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
ผลกระทบจากโควิดใช่ไหม
ผลกระทบจากโควิด ได้รับมากน้อยแค่ไหน
มากนะครับ
มากเลย
มากเยอะๆ
มากเยอะ
จากเคยส่งเดือนนึงหลายครั้งเดี๋ยวนี้2 เดือนครั้งก็มีครับเดือนละครั้งก็มีครับตอนนี้
ๆครับ อืม
แต่เราแปรรูปแล้วขายได้ตลอดครับ
เนาะ
แปรรูปหนูอบโอ่งอย่างเงี้ยครับขายได้ตลอด
อืม ขายอบโอ่งนี้ได้วันละกี่ตัวกี่โลครับหรือไง
บางวันก็3 ตัวก็มีครับบางวันก็30 ตัวก็มีบางวันก็20 ตัวก็มีครับ
อืม ก็ต้อง
มันแล้วแต่เป็นบางวันครับไม่ขายดีทุกวัน
หาทางรอดนะพี่เนาะ
ครับต้องหาเอาตัวรอดให้ได้ครับ
อืม แล้วถ้าเกิดว่ามี ใครสนใจที่อยากจะไปเลี้ยงเนี่ยคือติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ทาง Facebook ครับ
ครับผม
เบิร์ดพิจิตรครับ แล้วก็เพจก็ฟาร์มหนูพุกใหญ่พิจิตร
อืม
YouTube ก็ฟาร์มหนูนาหนูพุกใหญ่พิจิตรครับ
ครับ
มาชมวิธีการเลี้ยงวิธีการเตรียมบ่อได้ครับ
เบอร์โทรครับ
089-5666745 ครับ
อืมก็ยังเป็นเบอร์เดิมเนาะ
เบอร์เดิมครับ
โอเคถ้าเกิดว่าใครสนใจก็หนูใหญ่ๆนะถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะ มีผลกระทบหลายๆอย่างเนาะแต่ก็ยังสามารถเลี้ยงแล้วก็ยังขายได้
ครับ ใช่ครับ
อาจจะไม่บูมเหมือน
ไม่บูมเหมือนก่อนโควิดครับ
ก่อนโควิดเนาะแต่อาจจะมีแววนะครับหลังโควิดนะครับอาจจะกลับมาบูมได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
อืม โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณเบิร์ตนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับ ข้อมูลแล้วก็ เทคนิคในการเลี้ยงหนูนะครับ